ท่านผู้ชมคะช่วงนี้ค่ะยังคงเป็นประเด็นร้อนแรงกันอยู่ค่ะระหว่างเรื่องของนักเรียนและคุณครูค่ะในโรงเรียนต่างๆค่ะรวมถึงจังหวัดสงขลาของเราด้วยค่ะซึ่งที่ผ่านมาค่ะก็ได้มีเหตุการณ์ที่ครูโรงเรียนเทศบาลแห่งหนึ่งในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะเกิดกรณีกับนักเรียนค่ะโดยทางผู้ปกครองก็ได้ออกมาโพสต์ เฟซบุ๊ก ค่ะโดยเรื่องราวดังกล่าวนี้นะคะเกิดขึ้นจากกรณี เฟซบุ๊ก ของคนหนึ่งค่ะโพสต์ภาพรอยช้ำแดงเป็นทางยาวบริเวณด้านหลังหัวไหล่ซ้ายและแขนซ้ายของลูกชายตัวเองซึ่งได้ถูกคุณครูใช้ไม้ไผ่ ตีซ้ำๆหลายๆครั้งจนเป็นรอยช้ำแดงพร้อมระบุข้อความว่า เหตุเพราะเพียงไม่มีสีที่จะทำงานที่สั่งให้เสร็จและเด็กเป็นคนไม่กล้าบอกเหตุผลว่าทำไมถึงกับฟาดหลายทีขนาดนี้เลยเหรอคะน้องหกขวบอยู่ป หนึ่งทับหกโรงเรียนแล้วก็จุดๆๆค่ะ เรื่องราวนี้ค่ะเกิดขึ้นเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาค่ะหลังจากที่เรื่องราวดังกล่าวค่ะได้แพร่ออกไปบนโลกโซเชียล โดยได้รับการแชร์นะคะถึง สองพัน สองพัน กว่าครั้งค่ะและมีการแสดงความคิดเห็นต่างๆนานาว่าเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมและรุนแรงเกินไปสำหรับเด็กอายุหกขวบ ผู้สื่อข่าวก็ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบพร้อมเดินทางไปยังบ้านพักของผู้โพสต์ก็ได้พบกับแม่น้ำหวานค่ะอยู่บ้านเลขที่ สามสิบสามทับห้า บริเวณถนนคลองเรียนค่ะอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาจากการสอบถามค่ะว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเป็นคาบวิชาภาษาไทยในช่วงระหว่างคุณครูไปสั่งงานในห้อง โดยใช้ดินสอสีขณะที่เพื่อนๆกำลังทำงานที่ครูสั่งปรากฏว่าน้องโยชิค่ะไม่มีดินสอสีจึงไม่ได้นั่งทำงานที่สั่งคุณครูจึงได้ถามน้องโยชิว่าทำไมไม่ทำงานที่สั่งจากนั้นคุณครูก็ได้เรียกน้องโยชิไปที่ห้องก่อนใช้ไม้ไผ่ยาวลักษณะแบน ประมาณหนึ่งฟุตตีเข้าไปที่หัวไหล่และหลัง หลายครั้งจนเป็นรอยช้ำแดงอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ ซึ่งทางแม่ก็ได้ไปพบกับผู้อำนวยการของโรงเรียนแล้ว หลังจากนำเรื่องดังกล่าวไปทางยื่นเรื่องไปทางของผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะก็ได้รับทราบและมีการตอบกลับมาทางคุณแม่นะคะว่าจะมีการสืบสวนสอบสวนคุณครูวิชาภาษาไทยเพื่อหาสาเหตุและข้อเท็จจริงพร้อมกับทำข้อตกลงระหว่างคุณครูและคุณแม่อีกครั้งว่าเหตุการณ์ดังกล่าวจะไม่เกิดขึ้นอีกในวันข้างหน้าส่วนคุณครูที่สอนวิชาภาษาไทยทางผู้อำนวยการก็ได้มีการสั่งย้ายค่ะจากเดิมที่สอนชั้นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งให้ย้ายไปสอนที่ชั้นอื่นแทนค่ะและรับปากว่าจะให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย ล่าสุดค่ะที่โรงเรียนแห่งนี้ค่ะคณะผู้บริหารสถานศึกษาก็ได้เชิญคุณครูคนดังกล่าวมาสอบถามข้อเท็จจริงซึ่งเจ้าตัวก็ได้ยอมรับความผิดทุกประการจึงได้ว่ากล่าวตักเตือนและตกลงกันว่าจะให้เปลี่ยนสายการสอนจากชั้นป หนึ่ง ค่ะไปทำการสอนระดับประถมศึกษาอื่นๆหากบุคคลดังกล่าวก็ทำความผิดในลักษณะนี้อีกก็จะถูกลงโทษทางวินัยและรายงานผู้บังคับบัญชาตามลำดับขั้นตอนต่อไป พร้อมกันนี้ก็ได้ลงลายมือชื่อหลักเป็นหลักฐานไว้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ